เอาขึ้นมาดูก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี นะคะ เวลาเขาเอาออกกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปลา ทำไมได้หลายแท้เจ้าอ๋อเต็มเต็มแห แหน้อยอันนี้ทำไมหมานแท้ล่ะ
น่ากัดข่อยเอามาตุนไว้แล้ว
อยู่ใส่โอ้ย ปลดออกนะคะ แล้วก็จะปล่อยลงไปไว้ในสระนะคะ เอฟ ซี มาดูกันมาดูกันปลาจาระเม็ดปลาตะเพียนปลา อ่าอะไรนะเขาเรียกอ่ะพ่อ
หืม ตอนวันจันทร์
ปลานวลจันทร์นะคะอ้าวกระดองรถลูกเอ๋ย เดี๋ยวข่อยสิปล่อยหมูเจ้าอยู่มันหลายโพด ปลานี่ก้างหลายได้ เอฟ ซี เอ๋ย เอาให้เพื่อนลงน้ำสักก้อนเดี๋ยวค่อยเลือกนะคะ โอ้กระดองภาพภาพอยู่บัดนี้บาทเดียวเป็นหกเป็นเจ็ดโต ชมพ่อแล้วเนาะเฮาบ่อยู่มันสิบดสะละ <laughs> โอ้ย จาละเม็ดนะคะ เอฟ ซี มันจะใหญ่เท่าฝ่ามือนั่นแหละ โตพอกินแล้วพนวานคุณเจม
ปล่อยนะตัวนี้
ปล่อยเลยค่ะพี่มันเล็กน่ะ แล้วเออปล่อยปล่อยไปก่อนปลานั่นนะปลายังเกาะ ปลาปลายังเขาเอิ้นปลามีเกล็ดนะ อืมมันตัวเล็ก
วันจันทร์
นวลจันทร์ไม่เอาค่ะ เอฟ ซี มันเล็กเกินนะคะมันไม่เข้าไซส์นะ
เล่นน้ำรอฝน
ต้ม ต้มเค็มแซ่บเด้บ่บ่
เฮ้ย
ได้กับข้าวแล้วคุณย่าพาดูบอก <laughs>
ได้แล้ว
หนูก็ว่าจะไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ไปเก็บผักกูดก็ไม่ได้นะมันเหี่ยวทั้งนั้นเลยวันนี้ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกอันดับแรกก็เหี่ยวมาก็เหี่ยวมานะคะมารอบที่สามก็ปลาในสระถ้าขังไว้แล้วก็ยังจะไม่ได้ก็จะโพดแล้วละมั้ง
ได้เลย
อ่าคนวันจันทร์ว่าเยอะแท้จ้ะก็เลี้ยงไว้นะคะจริงๆหนูยังไม่เจอนะคะปลาตะเพียน
เอาอีกเรื่อง
สวัสดีค่ะแม่ออฟเป็นผู้ใหญ่กดให้แล้วนะคะแกงส้มอร่อยนะคะโอ้ยแกงส้มก็ยังไม่เป็นเลยค่ะคุณยุพนันโอ้ยแหกับบ่แตกวาน เอาที่เดิมอีกแล้วบ่
เออมันก็ปลาก็อยู่
โอ้ ยปลาก็เอาหม่องเก่าพี่น้องเออจักสิได้บ่เด้ <laughs> กระโดดลงแม่อย่าเฮ็ดแบบนั้นมันยังบ่คักบ่คือกระโดดลง
ฮะ มาตื่น
บ่ <laughs> โอ้ยได้แห้งหลายเนาะฮ้อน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 มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ยลืมลืมมาทำไฮไลท์ตอนที่พ่อเอาปลาขึ้นเมื่อกี้นี่
พูดแล้ว บอกเอาไม้
เอาไหมเอาไหมเอาปลามาขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวจะทำไฮไลท์หน่อย
เอาปลาในคุแล้วมาใส่ใหม่
โอ้ยมันกระโพดดอกปลาตัวเก่าบ่แม่นนักแสดงเด้ แกงส้มเขาใส่อะไรคะคุณยุพนานสวัสดีนะคะ อืมอืม ย่านไม่โดนยุมิดจิมไปกับมันละ
มีเจียมแก่นเดี๋ยวเอาที่ใหม่
เดี๋ยวเอาที่ใหม่พ่อบอกนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราค่อยไปส่องในคุนะคะ
ก็ถืออยู่เลยตัวหนึ่ง
อย่ากระโดดนะพ่อเดี๋ยวเส้นพริกจะลำบากเราไม่ใช่วัยรุ่นได มีหน้าล่ะค่ะคุณอนุวัฒน์เมื่อวานนะ เอฟ ซี แกตกเก้าอี้แล้วแกไปหมุงอะไรนะ ไม่ถูกละค่ะถึงมาหากินปูกินปลาแบบนี้นะ
เอาบ่
โอ้ยปลาตัวเก่าจะปล่อยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยหมานสุบาทค่ะพี่น้อง อ้าวได้ปลานวลจันทร์หรือปลาตะเพียนนั่นหนามาเบิงบุงดุง ถึกอีกแล้วค่ะนี่เฮ็ดเลนๆกะ หิปอยหิปอย มันไม่มีเพื่อนปล่อยไปซะอืม เรามีจระเม็ดเยอะแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะเมื่อกี้นี้พ่อขึ้นมาหกตัวนะคะ แต่ให้เพื่อนเล่นน้ำไปเนาะก็ให้ เอฟ ซี ดูไปนะคะว่ามันมีปลายังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ
ตัวน้อยนะปล่อยเลย
ตัวเล็กไม่เอานะคะ เอฟ ซี
เล็กๆไม่ใหญ่ๆอย่างเดียว
<laughs> บาทเดียวกับพ่อกินแล้วค่ะ ไม่ถูกค่ะคุณธานิดานะคะ บ่ถึกเลยค่ะบ่ถึกยังเลย เจ๊อ้วนมาค่ะคุณโยงสวัสดีค่ะนะคะ วานแหหาปลานะคะ หาแนวกินแรงค่ะ หากับข้าวเย็นนี้นะคะ เอฟ ซี แต่ถ้ามันเล็กเราก็ปล่อยเล่นน้ำไปนะคะก็มีปลาแห้งอยู่ค่ะที่บ้าน ปลาแห้งก็จะแกงใส่ อะไรนะ
มาเช็คเบิ่งปลาซื่อ
พ่อบอกว่ามาเช็คดูปลาแล้วก็จะปล่อยนะ อืม อากาศก็เย็นค่ะถ้ากลางวันไลฟ์ไม่ได้นะคะนี่
ถือว่า
แม่เกิดหนาวแล้วนี่ตอนนี้นะอาบน้ำ
ถือว่า
ถึงอีกแล้วบอ พอสิให้ไล่แล้วแล้วนี่
ให้ได้แบบไหนอีก
พอสิจิ้ม